อ่ะมาดู boarding pass เพิ่มเติมนิดหนึ่ง boarding pass อันนี้เป็นของการบินไทยครับบินจากไหนไปไหน flight อะไร วันที่เท่าไหร่ กรุงเทพไปฮ่องกง flight TG 606 วันที่ 5 September 5 กันยา seat 1K คือเลขที่นั่ง 1K สังเกตดูตั๋วใบนี้ครับ ตีตาตัว F ตัวใหญ่ ตั๋วใบนี้เป็น first class เป็นตั๋ว first class นะครับ first class ก็จะออกแตกต่างจากชาวบ้านเขาโชว์ให้เห็นมี F ใหญ่ๆนะครับ F บนตั๋วดีนะ F บน transcript ของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ first class F คืออะไรเราอ๋อ first class แม่เรียนเก่งมาก first class ผมมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งชื่อตุ้ย AF5 บอกเฮ้ยทำไมถึงเป็น AF5 ไปประกวดเปล่า ได้ A 1ตัวกับ F 5ตัว ก็เลยเรียก AF5 เรียนเก่งมาก มี boarding time ครับระยะเวลาขึ้นเครื่องเท่าไหร่ เวลาขึ้นเครื่องเท่าไหร่ ดูจากตั๋วนี่ boarding time เห็นป่ะ boarding time 15.20 sequence เท่าไหร่ครับ เช็คอินเป็นคนที่เท่าไหร่ 33 เจอ electronic ticket ไหมเลขตั๋ว เจอป่ะ เลขตั๋วอยู่นี่นะ ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการโค้ดในการออกตั๋วว่าออกจากที่ไหน สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูครับตัวนี้ SPML SPML เป็นตัวย่อแบบหนึ่งครับ เรียกว่า Special Meal Special Meal คือการร้องขออาหารแบบพิเศษ คนนี้อาจจะไม่กินเนื้อไม่กินหมูหรือเป็น vegetarian ก็ร้องขออาหารแบบพิเศษ รายละเอียดที่สำคัญที่อยากให้ดูของ boarding pass ใบนี้อยู่ในนี้ครับ SPML Special Meal นะครับเป็นการร้องขออาหารแบบพิเศษ Sequence ครับลำดับในการเช็คอิน มีอีกคำหนึ่งคือ DUP Duplicate Boarding คือ Boarding Pass อันนี้ออกซ้ำอันเก่าอาจจะหายไป ขอให้พนักงานออกเพิ่มเติมให้ หรือออกซ้ำให้นะครับ ETKT ครับ Electronic Ticket นะครับดูว่าเลขที่ตั๋วที่จองผ่านระบบออนไลน์เป็นเลขที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีโค้ดของ boarding pass printing number boarding pass ตัวนี้ print number อะไรนะครับ BKK2 เป็นโค้ดของสถานีที่ออก boarding pass นะครับ F ก็คือ first class ตัวนี้ใครไม่ทันไหมคำแปล duplicate คือการออกใบ boarding pass ซ้ำนะ duplicate คือออกซ้ำ sequence ลำดับที่เช็คอินนะครับ boarding pass printing number เป็นเลขรหัสของ boarding pass นะครับว่า print ออกมาเลขที่เท่าไหร่ ในนี้ก็จะบอก BKK1 BAE 09แบบนี้โอเคเนาะตัว boarding pass ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ Electronic ticket มีข้อสงสัยไหมครับ Air ticket มีข้อสงสัยไหมครับ ไม่มีเยี่ยมมาก เดี๋ยวผมจะให้คุณทำแบบทดสอบนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอีก 3 สไลด์ สไลด์ต่อมาเราพูดถึงเรื่องของ area zone ครับ เป็นการแบ่งพื้นที่ของโลกนี้ IATA เขามีการกำหนดครับเขาบอกเขาแบ่งพื้นที่ของโลกนี้ออกเป็น 3 โซนสำหรับการบิน โซนที่ 1 อยู่ในฝั่งอเมริกาเหนืออเมริกาใต้และกรีนแลนด์ด้านบนครับ โซนที่ 2 อยู่ในยุโรปแล้วก็แอฟริกา โซนที่ 3 ใหญ่สุดแล้วมั้งอยู่ในเอเชียนะครับ เราแบ่งการบินออกเป็น 3 โซน เหตุผลหลักๆของเขาคือเรื่องของการคิดราคาตั๋วเครื่องบิน เวลาผมอธิบายเรื่องของโซนในการบินผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเวลาคุณบินจากกรุงเทพไปอเมริกา เนื่องจากโลกเรากลมนะคุณบินได้ 2 เส้นทาง เส้นทางแรกคือคุณบินจากกรุงเทพไปญี่ปุ่น หรือสมัยก่อนเรามีเครื่องบินลำใหญ่เราบินจากกรุงเทพตรงไปอเมริกาได้เลย โดยผ่าน Pacific Ocean หรือมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ถามว่าวิธีการบินจากกรุงเทพไปอเมริกาบินได้วิธีเดียวป่ะ คือข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างเดียวป่ะ เปล่า คุณสามารถเลือกบินจากกรุงเทพไปอเมริกาได้โดยผ่านยุโรปหรือผ่านตะวันออกกลาง แล้วก็บินตรงไปอเมริกาได้ ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไอกระบวนการต้นทางกับปลายทางจุดเริ่มต้นกับจุดหมายปลายทางเหมือนกันเลย กรุงเทพไปอเมริกาเหมือนกันตั๋วเครื่องบินมันควรจะเท่ากัน ราคามันควรจะเท่ากัน แต่ถ้าเกิดคุณเดินทางแบบที่ 2 คือจากกรุงเทพเข้าตะวันออกกลางตะวันออกกลางไปอเมริกา ระยะเวลาในการเดินทางมากกว่า flight hour ของการบินมากกว่าระยะทางในการบินมันไกลกว่า ตั๋วเครื่องบินมันก็เลยไม่ควรจะเท่ากัน เขาก็เลยกำหนดครับว่าเฮ้ยเวลาคำนวณตั๋วเครื่องบินให้คำนวณตามโซนนะว่ามันบินผ่านโซนไหนบ้าง ถ้าบินอยู่ในโซนเดียวกันคิดระยะทางหรือค่าตั๋วเครื่องบินต่อกิโลหรือต่อไมล์แบบหนึ่ง ถ้าบินข้าม1โซนคิดอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าบินข้าม2โซนคิดอีกรูปแบบ เพราะฉะนั้นในกระบวนการเดินทางเขาเลยคิดตามโซนน่ะแบ่งโซนออกมาเพื่อใช้ในการคำนวณค่าตั๋วเครื่องบิน มีข้อกำหนดอยู่หนึ่งข้อในเรื่องของการแบ่งโซน คือสายการบินที่ เป็นเจ้าของประเทศผมเรียกเป็นเจ้าของประเทศไม่ได้ สายการบินที่ประเทศนั้นเป็น hub เป็นศูนย์กลางการบิน เช่น การบินไทยเนี่ยกรุงเทพเป็นศูนย์กลางการบิน ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบิน ราคาตั๋วเครื่องบินต้องแพงกว่าสายการบินอื่นๆ เวลาทำงานสายการบินแรกๆชอบมีคนถามว่าทำไม ตั๋วเครื่องบินจากการบินไทยไปสิงคโปร์ถึงแพงกว่าสายการบินอื่นๆ ก็บอกอ้าวเมืองไทยสายการบินไทยอยู่เมืองไทยสายการบินไทยเป็น hub อยู่ ข้อกำหนดของ IATA เลยกำหนดให้แพงกว่าชาวบ้าน ในขณะที่สิงคโปร์ถ้าออกจากสิงคโปร์ไปประเทศอื่นๆ ราคาตั๋วจะแพงกว่า การบินไทยมีโปรโมชั่นรูปแบบหนึ่งครับสนุกมาก คือเวลาคุณอยากจะไปญี่ปุ่นหรือไปอเมริกหรือไปยุโรปเนี่ย ถ้าคุณซื้อจากการบินไทยบินตรงไปยุโรปเลยราคาแพง แต่ถ้าเกิดคุณซื้อตั๋วการบินไทยบินจาก KL transit ที่เมืองไทยแล้วบินไปยุโรปราคาถูกกว่า งงไหม ผมเคยบินจากการบินไทยไปอังกฤษ โดยต้องซื้อตั๋วแยก นั่งแอร์เอเชียจากกรุงเทพไปที่กัวลาลัมเปอร์ แล้วก็ไปรอนั่งการบินไทยจากกัวลาลัมเปอร์ มา transit ที่เมืองไทยแล้วก็บินต่อไปยุโรป ราคาตั๋วถูกกว่า ผมนั่งตั๋วเครื่องบินจากถ้าบินจากเมืองไทยไป ญี่ปุ่น โดยสิงคโปร์แอร์ไลน์ถูก ถ้าโดยการบินไทย หรือถ้าอยากจะบินแบบถูกๆ ผมอาจจะต้องนั่ง transit ไปที่สิงคโปร์แล้วย้อนกลับมา นี่คือลักษณะเนาะ เป็นโค้ดเป็นกระบวนการในการคิดนะครับ ทุกประเทศเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด ถ้าอยู่ในอังกฤษคุณซื้อ BA ราคาแพงกว่า British Airways อยู่ในออสเตรเลียคุณซื้อ Qantas ราคาแพงกว่า นะครับ รายละเอียดด้านหลังผมอธิบายให้ฟังว่า IATA เขาแบ่ง โซนของโลกนี้เป็น 3 โซน นะครับ มีรายละเอียดโซนที่ 1 เป็น อเมริกาเหนืออเมริกาใต้อเมริกากลางกรีนแลนด์นะครับ โซนที่ 2 เป็นยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางแบบนี้ตะวันออกยุโรปตะวันออกแบบนี้ครับ แล้วก็โซนที่ 3 ก็คือประเทศในอาเซียนต่างๆ วิธีการแบ่งโซน 3 โซนมีวัตถุประสงค์ในการคิดคำนวณอัตราค่าโดยสารของสายการบินแยกตามโซน โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เวลาคุณสักประมาณครึ่งชั่วโมง ในการทำแบบทดสอบ1แบบทดสอบ ให้คุณเลือกมี 2 อันมี ticketing กับ boarding pass อยากทำอะไร อยากทำอะไร boarding pass ดีกว่าง่ายกว่า ถ้าคุณทำ boarding pass วันนี้ ครั้งหน้าเราสอบ ticketing คุณทำ ticketing วันนี้ ครั้งหน้าเราสอบ boarding pass ให้เลือกผมทำมา 2 ชุด ให้เลือกให้อิสระของคุณเลือกเอง
Hey, well, my we saw. We don't.